เช่นเดียวกันการสอบ การเข้ามหาลัยก็เป็นสิ่งสำคัญมันคืออนาคตของลูก ใครมาวันนี้ขอให้ปีหน้าโชคดีหมานสำเร็จสอบติดมหาลัยชั้นนำสาธุ เห็นไหมลูกเน้นพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นภาระของท่านเห็นไหมลูก ดังนั้นค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรหนึ่งสองสามสี่กาค่ะ ตอบข้ออะไร ฉันอยากที่จะอยากที่จะตัดทีละช้อยค่ะ เด็กๆจำได้ป่ะชื่อพ่อครูเก๋อะอภิอะไร อุ้ยจำได้แม่นเลยเห็นไหมลูก เจอครูเก๋เอ้ยอภิเชษแดแดเลิศดีมาก ข้อหนึ่งตัดไม่ตัดตัด ฉันรู้สึกซาบซึ้งได้ไหมลูก อาจารย์เขาได้รับทุนเหรอ เปล่าถูกไหมเขาจะมาพูดว่าซาบซึ้งได้ไหมลูก ไม่ได้ คืออาจารย์ต้องการจะบอกว่า ฉันอยากที่จะอะไรแปลว่าต้องการ ต้องการง่ายๆเลยสองสามหรือสี่คะไม่ใบสองสามหรือสี่คะเก่งมากแม่ I would like to ไงต้องการหรือปรารถนาค่ะ ในนามของนักกรรมการ อาจารย์ขอปรารถนาคือต้องการนะคะปรารถนาหรือต้องการ ต้องการที่จะแสดงความยินดีกับคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ได้รับทุนการศึกษานี้ I would be great หนูรู้ไหมผิดตรงไหน I would be great ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนจาก I เป็น it ค่ะ ตรงนี้เลยผิดไม่ตอบสองค่ะ ถ้าใจถูกต้องเปลี่ยนจาก I เป็น it would be great ต่อไป agree to อะไร ฉันเห็นอะไร เห็นด้วย ซึ่งความหมายได้ไหมลูก ไม่ได้ค่ะ เขาอยากจะขอแสดงความดีๆ อีกรอบหนึ่งที่หนูได้ทุนนั่นเองค่ะ โอเคไหมเด็กๆได้นะ ต่อไปค่ะ สิบเจ็ด เองที่รักเคยฟังเพลงนี้ไหม We you a Merry Christmas ต่อต่อให้หน่อยสิว่าตรงที่หายไปคืออะไร We you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.